จะเป็นลมเอา
จะเป็นลมเอาทำไม
มันจะ เมื่อเช้ากูไม่ได้กินข้าวไงไม่รู้ว่า
เมื่อเช้าไม่ได้กินข้าวกิน
กินเหรอ
โอ้นี่กินหมดยัง กินโอ้โหนี่ก็กินหมดแล้วโอ้โหวันนี้ทำไมหิวข้าวขอข้าวกินข้าวกลางวันกิน
อืม คือ มันหิวท้อง
เมื่อเช้าก็กินเอ็นชัวก็กินไปแก้วนึงลังนกก็กินไปขวดนึง ข้าวก็กินเยอะ
เออข้าวไม่ได้กิน
ไม่ได้กินข้าวเหรอ
เออ
กิน
ผมไม่รู้
ต้มจืดตำลึงให้ถ้วยนึงก็กินหมดอ่ะ
ไม่รู้ว่าจำไม่ได้
เหรอหิวจะเป็นลมเลย
อืม
เออ
ท้องมันว่างอ่ะ
ท้องว่าง
เนี่ยขาเคยชาหมดเนี่ย
เหรอทำไมช้า
ไม่รู้อ่ะ
เหรอ หาว่าไม่ได้กินข้าวเช้าเกี้ย
ลูกกูไม่ได้กินข้าวเช้าไม่ต้อง
กินฉันเป็นคนเอาให้กินนะ
เหรอ
ดีแล้วหิวบ่อยๆเงี้ยดี
อืม
ดีกว่าไม่หิว
มันไม่หิวเนี่ยมันยังไม่ได้กินนะ
กินเมื่อเช้าก็เอาให้กินแล้วอ่ะ
เออ
ผ้าเช็ดปากเถอะนะ เหรอ
ขาเคยชาหมดเนี่ย
เหรอ
อืม
นอนพักผ่อนดิ
ไม่เป็นงี้เว้ย
เอาผ้าปูที่นอนออกยังไม่ได้ปูให้เลยนะ
ไม่เป็นงี้เว้ย
เอาผ้าปูที่นอนไปซัก
อืม
โอ้ย
มาตายหลังงี้ซะมั้ง
ใครจะมาตายอ่ะ
กลัว
จะตายเหรอ
กลัวมาตายเขาสิ
กลัวจะมาตายเขาที่เหรอไม่ต้องไปกลัวกลัวเหรอกลัวตายเหรอ ฮะ
อ้าวกลัวสิ
อ้าวตอนนั้นบอกไม่กลัว <laughs> ตอนนี้กลัวแล้ว
อืม
เอออ้าว กลัว
หรือเมื่อเช้ากูไม่ได้กินข้าวไอ้หนึ่ง
กิน ก็ฉันเป็นคนเอาให้กินนะ
เออ
วันนี้กลัวตาย ทุกวันบอกไม่กลัว
เดี๋ยว
ฮะ
กูจำไม่ได้เลย
จำอะไรไม่ได้
บ้านเนี่ย
เหรอ
เออ
จำไม่ได้ก่อนเนี่ย
จำไม่ได้ว่าไม่ใช่บ้านกู
อะไรนะกระเป๋านะ
เออ
อะไรนะ
กระเป๋าต้องพอดีๆสตังค์
เหรอ จำได้เหรอกระเป๋านะ
เออ
มีตังค์เยอะไหม ฮะ
ไม่มีสตังค์
อ้าวไม่มีตังค์เอาตังค์ไปไหนหมดนะ ฮะ
ไม่รู้ไปไหนหมด
<laughs>
เช้ากูไม่ได้กินข้าวมั้ง
กิน หิวข้าวเหรอ
มันออกผิวจะเป็นลมเอานะ
เหรอ
โอ้
แล้วกินหมดไปเมื่อกี้เนี่ยพอไม่ได้เอาอีกไหม
ข้าวเหรอ
เออเอาอีกไหม
กินหมดไปแล้ว
เอาอีกไหม
ไม่ ยังไม่เอา เมื่อเช้าเนี่ยลืมกินข้าว
เหรอ
เออ
แล้วทำไมอ่ะ
ก็ลืมหิวสิ
เหรอจะเอาข้าวอีกเหรอ
เอาอีกหน่อย
เอาอีกหน่อยเมื่อกี้ให้กินไปถ้วยแล้วนะ
กินไปช่วยแล้วเอาอีกหน่อย
จะเอาอีก
มันยังไม่เต็มกระเพาะเลย
ยังไม่เต็มกระเพาะโอ้โห
ไม่เต็มกระเพาะมันโผล่เพงไงพี่คน
เหรอโอ้โหไม่เป็นงั้นนะวันเนี้ยกินไปถ้วยใหญ่ๆแล้วนะเมื่อกี้
เออ
จะเอาอีกเหรอ
เอาอีกหน่อย
เอาอีกหน่อยเอา
มันโผล่เพ
โผล่เพเป็นไง
มันก็วงวางวงงั้นสิ
เหรอ
ไม่เป็นงี้มั้ยกู ลืมกินข้าวนะ
ลืมกินข้าวไม่ได้ลืมมากินแล้วเมื่อเช้าฉันก็ให้กิน
กินแล้วเหรอ
วันนี้ทำไมหิวทำไมกินได้เยอะเงี้ย
เอาอีกหน่อย
เอาหน่อยได้
ให้มันรักนิดหน่อย
เออได้อ่ะ
ลืมกินข้าวแล้วเมื่อเช้าเนี่ย
ไม่ได้ลืมได้ลืมอ่ะเวลาจะกินขึ้นมา
ไม่ลืมเหรอ
ไม่ลืม วันนี้ยายกินเยอะเองเนื้อปลาสลิดขยำก็ข้าวแล้วก็น้ำปลาเยอะๆให้หน่อยไม่มีอะไร ไอ้เจียวต้มจืดหมดไปแล้ว รอบนี้คือกินรอบที่3แล้วรู้ไหมเนี่ย
เหรอ
รอบที่3แล้วไม่ใช่ว่าไม่ได้กิน
เหรอ
เออยายกินนี่รอบนี้รอบที่3แล้ว ท้องมันยังวงเวงเหรอ ไม่งั้นเหมือนวันเนี้ย
ไม่งั้นไม่รู้อ่ะ
ทุกทีนี่ไม่ค่อยอยากจะกินวันนี้กิน2 รอบ 3 รอบแล้วเนี่ย อยากกินบะหมี่ไหมเดี๋ยวซื้อบะหมี่ให้ เนาะเดี๋ยวบะหมี่ถุง
กินข้าวแล้วอิ่ม
ก็เดี๋ยวก็มาอีกพักก็กินเรื่อยๆกินตอนบ่ายตอนเย็นๆก็ได้เนาะซื้อบะหมี่มาถุงเนาะ ตุยตุยนี่วันนี้ทำไมกินข้าวเยอะนี่ก็ไม่รู้
ไม่ได้ ลืมกินข้าว
ลืมกินข้าวหาว่าลืมกินข้าวอยู่นั่นเนี่ย รอบนี้รอบที่3แล้วนะจ๊ะ เมื่อกี้เอาให้ถ้วยแล้วบอกว่า ยังไม่อิ่มมาท้องยังหว่งเหว่งจะเอาถ้วยอ่ะ ฉันก็เอาเนื้อปลาสลิดทอด ขยำให้นะแกะเนื้อขยำให้แล้วน้ำปลาเหยาะมันหน่อยนึง เมื่อเช้ากินก็ต้มจืดตำลึงนี่แหละ แต่ตอนนี้หมดไปแล้วต้มจืดตำลึงก็ยายกิน3 รอบแล้ว
ไม่เป็นงี้เว้ย
ฮะ
ไม่เป็นงี้เว้ย
เป็นยังไงอะ
ไม่ลืมแล้ว
ไม่ลืมได้ไม่ลืมอ่ะ
กิน แต่ว่าลืม
กิน
ลืมข้าวกินข้าวได้
ลืมกินข้าว ลืมกินใหญ่เลยวันนี้เป็นอะไรไม่แปลกๆเนี่ยกินข้าว3 รอบ นี่กำลังให้คนไปซื้อบะหมี่ไก่ให้แก้วบะหมี่ที่ร้านที่ยายชอบกินอ่ะ ดูแล้วเจริญอาหารให้กินครับปะ เดี๋ยวเย็นๆถึงจะปูผ้าปูที่นอนให้
อืม
ตอนนี้นั่งไปงี้ก่อน วันนี้รอบที่สามนะจ๊ะ บ่ายโมง บ่ายโมงยายกินข้าวไปสามรอบแล้วนะคะทุกคน
ดูสิ ลืมกินข้าวได้
ลืมกินข้าวได้ จริงๆแล้วไม่ลืมหรอก เอาให้กิน หาว่าลืมกิน อร่อยเหรอ อร่อยไหม
อร่อยอะ หิวด้วย
หิวด้วย <laughs> กินใหญ่เลย นี่แปลกๆเว้ยเรา
อยู่มันได้เนาะ
ฮะ
อยู่มันได้จากเช้าอะ
เหรอ จากเช้ายายกินข้าวสามรอบแล้ว
เหรอ
เออ ไม่ใช่ว่าลืมกินนะ กินสามรอบแล้ววันเนี้ย ดี กินได้ก็ดี เคี้ยวช้าๆ เดี๋ยวน้ำเดี๋ยวค่อยกิน
เดี๋ยว
<laughs> วันนี้กินข้าวได้แปลกๆซะแล้ว กินแล้วหาว่ายังไม่ได้กิน รังนกก็กินไปแล้วนะเนี่ย ตอนสายๆอ่ะ
มะเขือ ไม่ได้กินข้าวเช้า ลืม
เหรอ อะไรก็หาว่าไม่ได้กินข้าวเช้าอยู่งั้น กิน ข้าวเช้าก็กิน
ไม่รู้ เนี่ย หาว่าไม่ใช่บ้านกู
เหรอ หาว่าบ้านใครแล้ว
หาว่าบ้านใคร
เหรอ
เออ หาว่าไม่อยู่บ้านอี
เนี่ย บ้านใครแล้ว
อีฉัน
เหรอ มาอยู่อะไรบ้านฉันแล้ว
ฉันหาว่าบ้านอีฉันเนี่ย
เหรอ
ขึ้นมาเลย
หิ้วชิวขึ้นมาเลย ทำไมหิ้วชิวขึ้นมาเลยอะ
ไม่งั้นก็ไม่รู้
เหรอ
ไม่ได้กินเมื่อเช้ามันลืมค่ะ
หาว่าไม่ได้กินข้าวเช้าอยู่งั้น
แปลกๆกว่า
ไม่แปลกเหรอ ไม่แปลกอะ คนแก่ก็งี้แน่ ไม่แปลกอะยาย ธรรมดา เขาก็เป็นกันงี้แน่
ข้าวยังมีไหม
อ้าว ทำไมก็กินไปสองรอบสามรอบแล้วเนี่ย
ฮะ
ก็กินไปสามรอบแล้วทำไมก็
หิว มันยังโผเพท้องว่ะ
โผเพแก้ว
อ๋อ
โอ้โห พอเหอะ
ยังกินสักหน่อย
ก็กินไปแล้ว ก็เมื่อกี้ก็ให้กินไปแล้วว่ะ
มันไม่อิ่ม มันโผเพไงไม่รู้อ่ะ
เดี๋ยวอีกพักนึงค่อยกิน
โอ้โห
ก็สองถ้วยติด
ไม่มีแล้วในหม้อ
ไม่มี เดี๋ยวรอกำลังซื้อไอ้เส้นหมี่มาให้ เดี๋ยวกินเส้นหมี่ต่อ
ใครเอามา
กำลังสั่งเขาซื้อมา
กำลังสั่งเหรอ กินข้าวไม่อิ่มมันไงทุกคน
โอ้โห มันเกินไปแล้วนะ
กินอะไรไม่อิ่ม ท้องมันพองพองแพงๆ ไงไม่รู้
เมื่อกี้กินไปสองถ้วยติดแล้วนะ
เออ นั่นน่ะ เป็นคนแปลกๆ ไม่ได้ใช่ไหม
แปลกๆ ยังไงอ่ะ
อยู่ที่ข้าวกินเหรอ
ทำไมอ่ะ
ได้หิวขึ้นมาหิวฉิวเลย
เหรอ
ใครเอาหมี่อะ
ทำไมอ่ะ
บอกใครเอาหมี่
ร้านปิดไม่ได้
อ้าว
เหรอ
แล้วข้าวยังมีเหรอ
ฮะ
ข้าวยังมีไหม
ข้าวหมด
ยังไม่อิ่ม
ยังไม่อิ่ม โอ้โห เดี๋ยว กินไปเยอะแล้วนะยาย ทำไมยังไม่อิ่มอีกอะ
ยังไม่อิ่มว่ะ
เหรอ โอ้โห เดี๋ยวคนเรากินเย็นทีเดียวมั้ง นี่ก็บ่ายแล้ว เมื่อกี้ยายกินไปสองถ้วยแล้วนะ เดี๋ยวกินเอาวีต้ามาให้กินน้ำเปรี้ยวๆ กินนะ เนาะ โอเค
ไม่อิ่ม มันโผเพไงทุกคน
อ่ะ รังนกก็กินไปแล้ว เอ็นชัวก็กินไปแล้ว เอาวีต้าแก้วข้าวก็สองถ้วย เอ๊ะ วันนี้ทำไมเป็นอย่างนี้ ทุกทีให้กินอะไรก็ไม่ค่อยจะกิน
เป็นอย่างนี้ไม่รู้อ่ะ
ฮะ
เป็นอะไรงี้ไม่รู้
ดี กินเข้าไปเถอะ นี่มั่ง สั่งให้เขาซื้อบะหมี่ เขาโทรมาเมื่อกี้ว่าร้านปิด ปิดทั้งสองร้านเลย เขาหยุดสงกรานต์กัน เขายังไม่เปิดร้านบะหมี่อ่ะ ชื่นใจไหมล่ะ
กินไม่ใช่แล้ว กินไม่อิ่มมันโผเพไงไม่รู้
เหรอ โอ้ กินเยอะแล้ว
ลุกอะ
จะกินกล้วยก็เหรอ โอ้โห
มันไม่
เอ๊ะ ทำไมงั้นน่ะ
มันโผเพ มันไม่อิ่มอ่ะ
โอ้
มันกินไม่อิ่มมันโผเพ
แปลกๆ นะ ยายกินเยอะแล้วนะ
ก็นั่นน่ะสิ มันโผเพเนี่ย
เป็นยังไงแล้ว
มีกล้วย เอากล้วยไปลูก กล้วย
เอากล้วยแก้ว เอา
โอ้โห
แช่เย็น
ลูกอย่างใหญ่เลย
ลูกอย่างใหญ่เลย
มันกินไม่เป็น ท้องมันโผเพไงไม่รู้
เอา กิน กิน กินได้กินเข้าไป ดูที่จะกินกล้วยหมดลูกไหมนะ
หมดแล้ว
ไม่หมด ไม่หมดก็ไม่เป็นไร กินเยอะแล้ว ชื่นใจไหมนะกินกล้วย วันนี้ดอกไม้แปลกมากเลย ทำไมกินเยอะอย่างนี้ก็ไม่รู้เนี่ย วันนี้ทำไมกินเยอะแบบนี้ก็ไม่รู้ ทุกทีให้กินอะไรไม่ค่อยจะกินนะ วันนี้โอ้โห หลายอย่างเหลือเกินเนี่ย
เช้ามัน
เช้ากินเอนชัวร์ไปแล้ว พอสายหน่อยกินข้าว กินข้าวแล้วให้กินรังนก กินรังนกแล้วก็กินข้าวไปอีกถ้วยนึง พออีกถ้วยบอกไม่อิ่ม เอาอีกถ้วยนึง เมื่อกี้ก็ให้กินวีต้าไปอีก ขอกล้วยอีกแก้วว่า มันเยอะไปแล้วนะวันเนี้ย
วีต้ากินไปแล้วเหรอ
เออ วันนี้กินเยอะเลย ถ้าขืนกินแบบนี้อ้วนแน่เลย อ้วนไม่สวยแน่เลยคะเนี่ย ฮะ อ้วนแล้วเดี๋ยวใส่ชุดไม่สวยนะยาย
มันกินไม่อิ่ม แต่มันโผล่เพ มันฝ่อแฝงไงไม่รู้
เหรอ มันเป็นโผล่เพฝ่อแฝงกินไม่อิ่มเนี่ยนะ อือหือ โอ้โห นู่นกล้วยหอมลูกเบ้อเร่อจะหมดลูกเกี้ยวอะ โอ้โห
ไม่หิวข้าว
ไม่หิวข้าว
เช้าอ่ะ
เช้าอ่ะ
กินนะ
กินไปแล้ว เช้ากินก็ต้มจืดตำลึง เมื่อกี้ไปเปิดตู้เอากล้วยมาต้มจืดตำลึง แม่เขาเอาใส่ตู้ไว้ ฉันหาว่าหมด <laughs> กินจะหมดลูกแล้วนะ ลูกไม่ใช่น้อยๆ นะนะยาย
พอแล้ว
เหลือหน่อย